เหรียญ1บาทร.9และเหรียญ2บาทร.9ทั้ง2เหรียญจะประกาศรับซื้อนะครับรีบดูเลย กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนท่านผู้ที่ชื่นชอบสะสมเหรียญเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญใหม่แบงก์เก่าแบงก์ใหม่ผู้ที่ชื่นชอบสะสม นะครับปอก้าแมก้าทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้นะครับอยู่กับปู่นานนะครับปู่นานก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องของปู่นานซาวบาทเช่นเคยนะครับวันนี้ปู่นานก็มีอยู่2เหรียญนะครับเนาะ2เหรียญเหรียญละชนิดละ1บาทและ2บาทนะครับสีเงิน ของร.9นะครับของร.9นะครับจะมาประกาศรับซื้อนะครับทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ แล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันตัวนะครับประกาศรับซื้อนี่ใครมีรีบดูเลยนะครับเนาะ รีบดูเลยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบไหนที่จะประกาศรับซื้อนั่นนะครับ เป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันว่าผู้นานรับซื้อแบบไหนนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องของผู้นานตัวนะครับเนาะถ้าหากท่านใดมีนะครับเหรียญดังที่ผู้นานจะบอกลักษณะการที่รับซื้อนะครับเป็นแบบไหนแบบไหนนะครับหรือเป็นแบบที่ตรงตามคลิปหรือท่านที่ส่งมานะครับส่งมาประเมินราคานะครับก็ช่องทางติดต่อของผู้นานนะครับเนาะช่องทางติดต่อของผู้นานอยู่นี่เนอะนะครับทาง มีทางไลน์ ID นะครับมีทางไลน์แล้ว หรือว่าจะเมมเบอร์โทรนี่ก็ได้นะครับเนาะช่องทางนี้นะครับหากว่าผู้นานนั้นเข้าไปดูแล้วนะครับ หรือบ่ได้เข้าไปดูแต่ก็ดีนะครับหรือว่าตอบคอมเมนต์ ใต้คลิปของทุกท่านจ้าไปยังใดก็ดีก็ต้องขอสุมาประทานอภัยตัวนะครับเพราะมันนักนะครับเนาะที่ส่งมานะครับเนาะ มันนัก นะครับปุณก็จะพยายามที่จะเข้าไปดูนะครับอัน เหรียญไหนนะครับเหรียญไหนแบงค์ไหนนะครับที่ท่านส่งมาที่ปุณาน ประกาศรับซื้อนะครับถ้าตรงตามที่ประกาศรับซื้อปุณานก็จะรับซื้อนะครับที่ต่อกลับนะครับและเหรียญไหนที่ท่านส่งมาแล้วนะครับส่งมาตัวให้ดูนั่นนะครับเหรียญในทางช่องของปุณานซาวบาท นะครับสนใจก็จะติดต่อ ไปหาท่านนะครับเพื่อ ประเมินราคาและ ตกลงราคาซื้อขายกันนะครับเนาะ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะที่กดไลค์กด แชร์กดติดตามให้ปุณานนะครับแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์คำถามทุกคำถามนะครับที่เข้ามาต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะครับเอาละครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรามาดูเหรียญ นะครับที่จะประกาศรับซื้อเหรียญแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือเหรียญชนิดละ1บาทนะครับ ของร.9นะครับ ชนิดละ1บาทนะครับเนาะผู้นานจะรับซื้อแบบไหนนะครับเป็นเหรียญ1บาท รอของร.9นะครับชนิดละ1บาทร.9ปีพ.ศ. 2551แบบนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2551นะครับ ปี51นะครับเนาะนี่ปี51ครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จะพระเศียรตรงพระเศียรกลับบ่เป็นหยังนะครับ ขอหื้อผ่อตี้ พ.ศ. 2551 นะครับ แต่ขอเป๋นนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ขอเป๋นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าใครมีนะครับ พระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ พระเศียรใหญ่แบบนี้แล้วหมุนนะครับ หมุนไปแล้วนะครับ เป็นปี 51 นะครับ ครับ ปี 51 แบบนี้นะครับ ปี 51 แบบนี้ แล้วด้านหน้าหรือด้านหัวนะครับ เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ จะเป็นเอียงเป็นหยังก็ตามแล้วแต่นะครับ บ่เกี่ยวกันนะครับ แต่ปกติจะเป็นพระเศียรกลับนะครับเนาะ ขอเป็น 51 นะครับ ด้านก้อยเขียนว่า พ.ศ. 2551 นะครับ ปี 51 แล้วด้านหัวเป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ปู่หนานรับซื้อนะครับ ใครมีนะครับ รีบดูเลยนะครับ รีบดูนะครับ เป็นพระเศียรใหญ่ปี 51 พระเศียรในนะครับ ปู่หนานหื้อราคาเลยนะครับเนาะ รับซื้อตั้งแต่ 5,000 ถึง 8,000 บาทตามสภาพเหรียญนะครับ นะครับ รับซื้อ 5,000 บาทถึง 8,000 บาทตามสภาพเหรียญนะครับ นะครับ พระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ เป็นปี 51 นะครับ ซึ่งเป็นปีเปลี่ยนผ่านนะครับเนาะ จากพระเศียรเล็กแบบเนี้ยครับ ปีเปลี่ยนผ่านจากพระเศียรเล็กเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ เป็นพระเศียรใหญ่ แต่มีนะครับ แต่มีนะครับ รีบหาดูนะครับเนาะ ถ้าใครเจอนะครับ ก็จะ ก่อนที่เฮาจะใจ๊จ่ายนะครับ ไปกงไปกาดนะครับ เข้าเซเว่งเซเว่น เข้าโลตัสอะหยังก็ดีนะครับเนาะ นะครับ รีบดูเลยนะครับเนาะ เขาเป็นปี 51 นะครับเนาะ ปี 51 แบบนี้นะครับ พระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ รับซื้อเลยนะครับเนาะ อยู่ตามสภาพนะครับ ตามสภาพของเหรียญตวยนะครับ เหรียญสวยๆ งามๆ นะครับ ปู่หนานหื้อราคาตั้งแต่ 5,000 ถึง 8,000 บาทนะครับเนาะ นะครับ ใครมีก็ส่งมาทางไลน์เลยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่คือปี 51 นะครับ เหรียญบาทชนิดนี้นะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ยังบ่ซื้อนะครับ ยังบ่ฮับซื้อนะครับ ปี 51 พระเศียรเล็กยังบ่ฮับซื้อนะครับ ฮับซื้อตี้เป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นปี 51 นะครับเนาะ เป็นปี 51 นะครับ เหรียญผ่านก๋านใจ๊นะครับ เหรียญผ่านก๋านใจ๊แล้วนะครับเนาะ ราคา 5,000 ถึง 8,000 นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับเนาะ ครับ แบบนี้นะครับ นะครับเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับเนาะ ใครมีก็ส่งมาทางไลน์ ไอดีไลน์ของปู่หนานได้นะครับเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่สองกันเลยนะครับ ที่ประกาศรับซื้อนะครับ ที่ประกาศรับซื้อ ตี้ประกาศรับซื้อนั่นก็คือเหรียญ2บาทสีเงินนะครับ เหรียญ2บาทสีเงินนะครับเนาะ 2บาทสีเงินนะครับ นะครับ 2บาทสีเงินนะครับ นะครับ นะครับ นี่ 2บาทสีเงินแบบนี้นะครับ หื้อดูแค่ พ.ศ. นะครับเนาะ 2บาทสีเงิน หื้อดูแค่ พ.ศ. นะครับ เป๋นเหรียญพระเศียรกลับนะครับเนาะ นี่เนาะ นี่ครับ นี่ครับ เป๋นเหรียญพระเศียรกลับนะครับ ครับ สีเงินแบบนี้นะครับ ขอบเฟืองนะครับ ปู่หนานเกยอู้ในคลิปนะครับ ของเหรียญ10บาทเนาะ ขีดข้างหลังนะครับเนาะ มานับเลยครับ ขีดของเหรียญ10จะมีห้าขีดนะครับ แต่ขีดเหรียญ2บาทนะครับ สังเกตดูนะครับ จะมีหกขีดนะครับ <laughs> จะมีหกขีดนะครับเนาะ เป๋นขอบเฟืองสลับเรียบแบบนี้นะครับ ปู่หนานประกาศรับซื้อนะครับเนาะ ประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญ2บาทนะครับ หื้อราคานะครับ บ่ต่ำกว่า 2,000 บาทนะครับ บ่ต่ำกว่า 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท บ่ต่ำนะครับ ต่ำสุด 2,000 บาท เหรียญผ่านการใจ๊ต๋ามสภาพนะครับ รับซื้อตั้งแต่ปี๋ 51 เถิงปี๋ 60 ปี๋ 51 เถิงปี๋ 60 ดูแค่ พ.ศ. นะครับ ถ้าเป๋นปี๋ พ.ศ. 2551 2552 2553 2554 2555 2556 2557 2558 2559 2560 เป๋นสีเงินแบบนี้นะครับ บ่ใจ้สีทองเหลืองนะครับ บ่ใจ้สีทองนะครับ เป๋นสีเงินแบบนี้ ปี๋ 51 นะครับ 2551 เถิง 2560 นะครับ 10 11 พ.ศ. นี่นะครับเนาะ ปู่หนานรับซื้อนะครับ ขอเป๋นสีเงินนะครับ เป๋นสีเงินนะครับ ส่งภาพมาประเมินราคาต๋ามไอดีไลน์ปู่หนานก่อนนะครับเนาะ มาประเมินราคานะครับกั๋นก่อน แล้วก็ทำก๋านตกลงราคาซื้อขายกั๋นนะครับ นี่ครับ ทางนี้เลยนะครับ ส่งมาทางนี้นะครับเนาะ ส่งมาทางไลน์ดีปู่หนานนี่นะครับ อย่าลืมนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับ มีอยู่สองเหรียญนะครับ เป๋นเหรียญ2บาทนะครับเนาะ ปี๋ 51 เถิงปี๋ 60 สีเงินนะครับ ของ ร.9 นะครับ อาจจะว่าจะเป๋นพระเศียรใหญ่ก็ได้ พระเศียรเล็กก็ได้นะครับ แล้วแต่ถ้าท่านมีนะครับ ส่งมาประเมินนะครับ ถ้าหากว่าเป๋นเหรียญจริงนะครับ ปู่หนานรับซื้อขั้นต่ำ 2,000 บาทนะครับ สำหรับเหรียญของ 2 บาทปี๋ 51 เถิง 60 นะครับ เนื้อเงินนะครับเนาะ สีขาวแบบนี้ สีเงินแบบนี้นะครับ นะครับ ครับแล้วนะครับเนาะ แบบเนี้ยครับปี51แบบเนี้ยครับเนาะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเป็นพระเศียรใหญ่ นะครับเป็นพระเศียรใหญ่ นะครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ขอให้เป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับเป็นสีเงินนะครับเนาะด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ พลิกมาอีกด้านหัวเป็นแบบนี้นะครับผู้นั้นรับซื้อนะครับเนาะ เงินราคา 5,000 ถึง 8,000 บาทนะครับตามสภาพของเหรียญใครมีนะก็รีบหาเลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับจะมีการปลอมแปลงกันนักนะครับมีการพานะครับเหรียญแบบนี้มีการพากึ่งเอามาประกบได้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ แต่จะส่งภาพส่งเหรียญนะครับเป็นคลิป วิดีโอก็ได้เป็นภาพถ่ายก็ได้นะครับเป็นคลิปวิดีโอนะครับจับอย่างปุนานี่เนาะเป็นสั้นๆสักนาทีก็ได้มาดูนะครับเนาะให้มันชัดๆนะครับ เพราะว่าเหรียญเดี๋ยวนี้นะครับเนาะก็ระวังกันหน่อยนะครับ ระวังกันหน่อยเพราะว่าเหรียญมันก็ปลอมแปลงกันเยอะนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเนาะก็ ทางปุนาก็มีการตรวจสอบได้อยู่นะครับก็มี การตรวจสอบว่าเหรียญจริงเหรียญแท้เหรียญปลอมเนาะ เหรียญที่ดัดแปลงมาก้าอย่างก้านะครับเนาะ มีการตรวจสอบอยู่นะครับมีการตรวจสอบอยู่นะครับเนาะ จะมีการตรวจสอบว่าถ้าเป็นเหรียญจริงปุนานฮื้อเลยนะครับสำหรับเหรียญบาทนะครับ สำหรับเหรียญบาทนะครับเนาะสำหรับเหรียญบาทปีพ.ศ. 2551พระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นปีพ.ศ. 2551แบบนี้นะครับ ฮื้อเลยราคา นะครับเนาะ 5,000 ถึง 8,000 บาท นะครับ นะครับ นี่ครับเนาะประกาศรับซื้อนะครับรับซื้อแต่รับซื้อจริงๆนะครับเนาะรับซื้อแต่นะครับใครมีกระส่ง ภาพอย่างมาประเมินนะครับเนาะมาประเมินนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับทั้งคอมเมนต์และคำถามนะครับที่ส่งเข้ามานะครับเนาะ สำหรับนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับที่ เป็นแบบไหนที่รับซื้อนะครับเป็นแบบไหนรับซื้อ นะครับปุณณาก็จะบอกลักษณะไปนะครับท่านไหนที่ส่งมานะครับเนาะก็ ถ้าหากว่าที่ยังไม่ได้รับซื้อก็จะบอกว่ายังมาได้รับซื้อนะครับเพราะว่ายังมีราคานะครับเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ปุณณาก็มาทำคลิปประกาศรับซื้อเหรียญ1 บาทนะครับ สีเงินนะครับพระเศียรใหญ่นะครับ1 บาท 2551พระเศียรใหญ่นะครับเนาะ แล้วก็เหรียญ2 บาทนะครับอย่าลืมเหรียญ2 บาทสีเงินนะครับของล็อกเก้าเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 ถึง 60 นะครับถึงพ.ศ. 2560 นะครับประกาศ รับซื้อนะครับเนาะเป็นสีเงินนะครับบัจเจสีทองแดงนะครับบัจเจสีทองเหลืองนะครับต้องขอไปบัจเจสีทองเหลืองครับประกาศรับซื้อนะครับเนาะ นะครับ ก็รับซื้อแต๊ๆ นะครับเนาะ นะครับ หาดูนะครับ หาดูนะครับ เป็นแบบสีเงิน บ่ใจ้สีทองเหลือง สีทองนะครับ สีทองเหลืองนั้นบ่ใจ้นะครับ บ่ใจ้สีทองเหลืองนะครับ ถ้าเป็นสีแบบนี้นะครับ รับซื้อนะครับ ปี 2551 ถึงปี พ.ศ. 2560 นะครับ หานะครับ ใผมีนะครับ บ่ว่าจะเป็นพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่นะครับ 2 บาทนี่นะครับ ขอเป็นสีเงินนะ รับซื้อนะครับ รับซื้อนะครับเนาะ รับซื้อนะครับ ตามสภาพของเหรียญนะครับเนาะ 5,000 ถึง 8,000 เหรียญบาทก็จะขอเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญบาทไปขอเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญบาทเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ปี 51 นะครับเนาะ นะครับ ส่งภาพนะครับ ส่งภาพถ่ายของเหรียญหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ของเหรียญนะครับ ส่งมาหื้อทางช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับ ได้ตรวจสอบแล้วก็ดูก่อนนะครับว่าถ้าเป็นเหรียญจริงนะครับ ก็จะทักไปและตกลงราคากันนะครับเนาะ ซื้อขายนะครับ เราตกลงราคาซื้อขายกันนะครับ พร้อมที่อยู่ที่ส่งนะครับเนาะ นะครับ ครับ ซื้อจริงนะครับนะ ซื้อจริงนะครับเนาะ ถึงแม้นะครับ ทางปู่หนานบ่ใจ้เป็นร้านใหญ่ๆ รับซื้อนะครับ จะเป็นร้านใหญ่ๆ รับซื้อนะครับ ปู่หนานก็หลักๆ นะครับ ก็มีการชื่นชอบสะสมนะครับเนาะ การชอบสะสม แล้วก็ชอบดูนะครับ ชอบส่องดูนะครับ บางเหรียญอย่างปู่หนานได้ว่า บางเหรียญก็มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ บางเหรียญก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เนาะ บ่งบอกชี้บอก อย่างปู่หนานเคยว่าไว้ว่าจะเก็บไว้หื้อลูกนะครับ ลูกหลานในวันหน้านะครับ เพราะว่าเหรียญแต่ละเหรียญ เหรียญวาระต่างๆ ก็มีที่มาที่ไปในการผลิตออกมาใจ๊จ่ายทุกวันนี้นะครับ เอาละครับเนาะ สำหรับข้อมูลนะฮะของปู่หนานนั้นผิดพลาดประการใด ต้องขอสุมาประทานอภัยทุกท่านทุกคนตวยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปทางช่องของปู่หนานซาวบาทนะครับเนาะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามปู่หนานนะครับ สำหรับปู่หนานนะครับ กับคลิปนี้นะครับ กับเหรียญ 2 บาทสีเงินนะครับ และ 1 บาทนะครับเนาะ ของ ร.9 นะครับ ที่ประกาศรับซื้อสองชนิดนี้ สองเหรียญนี้นะครับ กับปู่หนาน และทางช่องปู่หนานขอกล่าวคำว่า ขอทุกท่านโชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ